เดี๋ยวเราจะให้หมูอูดเนื้อนุ่มดีกว่าทุกคนเนื้อนุ่มจะได้มีเพื่อนหรือว่าเนื้อนุ่มจะกลัวเนี่ย อุ้ย หัวหลุดนุ่มยังไม่ได้เล่นเลยประกอบกันไปก่อน โฮ โฮโฮโฮ ไอ้เจ้าเจ้า ไอ้เจ้าเจ้า โฮโฮโฮสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel ท็อปปี้โทสจ้า ขอแกะหนวดก่อน สวัสดีปีใหม่ปี 2021 นะทุกคนถึงแม้ว่าซานต้าจะมาช้าแต่ว่าซานต้าก็มานะเนื่องจากว่าโอ้ยกวางเรนเดียร์ของซานต้าทำซานต้าหลงทางไปไกลเลยเลยทั้งคริสต์มาสเลยทั้งปีใหม่เลยแต่ยังไงซานต้าก็ยังมีของขวัญถุงใหญ่มาแจกเด็กๆที่เป็นเด็กดีในบ้านของซานตากอนนะแต่แอบกระซิบนิดหนึ่งของในนี้เป็นของใช้ที่ซื้อมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวซานต้าขอหาของขวัญชิ้นแรกก่อนนะ
โอ้ยมุดลงไปทำไมล่ะเนี่ย
เดี๋ยวซานต้าหาไม่เจอของขวัญชิ้นแรกเป็นของขวัญของซานตาคลอสเองก็คืออันนี้เลย ถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนนกแก้วตัวนี้เขาพิเศษมากเลยนะเขาสามารถพูดได้ด้วยนะทุกคนแต่ว่ามีคำเตือนตรงนี้นิดนึงก็บอกว่าถ่านอัลคาไลน์พานาโซนิกก้อนสีทองจะเป็นถ่านที่เหมาะสมกับนกแก้วตัวนี้มากที่สุดแต่เหมือนซานตาคลอสจะซื้อผิดอะ สวัสดีนกแก้ว เธอนั่นแหละเป็นนกแก้ว ฉันเหรอฉันเป็นซานตาคลอสเธอเป็นนกแก้ว โอ้ย เอ้าที่มันตื่นอะไรตามฉันเนี่ย ก็เธอเสียงดัง เธอแหละเสียงดังสวัสดีตะก้าโอกี้ เดี๋ยวนี้ฉี่ไม่เป็นที่เดี๋ยวจับตีตูดเลย โอกี้งงเลย ใช่โอกี้งงเลยดูดิ เด็กดีทั้งสองเดี๋ยวซานต้าจะหาของขวัญให้ก่อนนะ โอ้ยพูดมากจังเลยปิดดีกว่าแล้วก็เข้าไปในถุงเลย โอ้โห นี่กล่องใหญ่มากออกมาได้ยังไงเนี่ยหน้าปกก็บอกแล้วนะทุกคนว่าเป็นบ้านหมามีรูปหมาก็คือบ้านหมานะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะทุกคนว่าตะกร้าของโอกี้จะแบบดีใจแบบยาฮู้เลยหรือเปล่านะ โอ้โหบ้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ปกติซานต้าส่งของขวัญแล้วซานต้ายังต้องประกอบให้อีกแล้วเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนอันนี้ก็คือบ้านใหม่ของตะก้าแล้วก็โอกี้นะโอกี้เข้าบ้านใหม่ไหมตะก้า เอ้ยตะก้าขึ้นไปแล้วโอกี้ล่ะเอ้ย นี่คือของขวัญของซานต้าแต่ว่าต้องใช้ด้วยกันนะ
ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมานี้ออกมา
โอ้เหมือนตะกร้ากับโอกี้จะชอบนะทุกคนไม่ออกมาเลยอะ
ขอดูบ้านหน่อยก้าหายไปไหนแล้วเนี่ยก้า
อุ้ยมีมือวิเศษของซานตาคลอสมือมาจากไหนยังไม่ได้ไขน็อตตะกร้าเนี่ยเขาจะชอบมุดมุดซอกๆอยู่แล้วนะทุกคนบ้านแบบนี้เขาก็เลยน่าจะชอบอยู่นะ
หลับไปเลย
ชิ้นต่อไปเดี๋ยวขอเข้าไปในถุงก่อนนะเพราะวันนี้หายากมาก นี่ชิ้นนี้ หมูอูด เอาให้ใครดีอะ ให้เนื้อนุ่มดีกว่าเดี๋ยวเราจะให้หมูอูดเนื้อนุ่มดีกว่าทุกคนเนื้อนุ่มจะได้มีเพื่อนหรือว่าเนื้อนุ่มจะกลัวเนี่ย
ต้องบีบเป็นเสียงหมูเบาๆอุดอุดอุด
อ๋อ
เออ
ถ้าบีบแรงๆก็เป็นอย่างเงี้ย อุ้ย หัวหลุดนุ่มยังไม่ได้เล่นเลยประกอบกันไปก่อน นี่เนื้อนุ่มเรามาแล้วเนื้อนุ่ม
ไข่ใหญ่มากเลยนุ่ม
โอ้ยอย่าไปยุ่งกับไข่โนเซ่นี่หมูอูดขนาดตัวเกือบเท่ากับเนื้อนุ่มเลยน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะนุ่มชอบแม่เนี้ย มีความรู้สึกปะเนี่ย นุ่มกลัวแน่เลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวลองอุ้มนุ่มลงดูสินุ่มจะไปหาพี่หมูไหม
นุ่มพี่หมู
นุ่มพี่หมู สวัสดีเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มไม่ต้องกลัวเรานะเสียงเราเบามากเลยร้องแค่นี้เอง เนื้อนุ่มไม่สนใจพี่หมูเลยทุกคนสงสัยเนื้อนุ่มจะไม่ชอบพี่หมู มีความรู้สึกปะเนี่ย งั้นซานต้าจะเกาให้เนื้อนุ่มแทนละกันเป็นของขวัญของเด็กดี เนื้อนุ่มเขาชอบให้เกานะทุกคนเนี่ยเกาคางเนี่ยชอบเลยฟินสุดๆไปเลย
เอาค่ะ
ฟินสุดๆไปเลย หรือว่าตะกร้าโอกี้จะชอบพี่หมูไหม
ตะกร้านะ
ตะกร้าอย่างเงี้ย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาหาของขวัญกันต่อดีกว่าทุกคนแต่ว่าทำไมสัตว์เลี้ยงของเราดูแบบใช้ชีวิต slow life จังเลยหรือว่าอากาศช่วงนี้มันเย็นสบาย
นุ่มทำอะไรพี่หมูอ่ะ
นุ่มกอดพี่หมูนุ่มรักพี่หมูแล้ว จากที่ซานต้าดูแล้วนะทุกคนในถุงเนี่ยน่าจะเหลือแต่ของนกนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อนุ่มไปเก็บก่อนนะ
ซันต้า
จ๋า
เป้าแตกมาก
ซานต้านั่งแรงไปหน่อยซานต้านั่งแรงไปหน่อยเป้าแตกเลย ของขวัญที่เหลือนะทุกคนก็จะเป็นของเล่นสำหรับนกแก้วมีหลายชิ้นเลย เดี๋ยวซานต้าจะแกะให้ทุกคนดูนะว่าชิ้นไหนเหมาะกับใครบ้างอุ้ยซาบิจองชิ้นนี้แล้วซาบิบอกจะเอาชิ้นนี้ งั้นเดี๋ยวแกะชิ้นนี้ให้ซาบิก่อนละกัน ซาบิบอกไม่ทันใจ
ฮาวายมาแล้ว
เอาอันนี้จะให้ใครล่ะเนี่ย อันนี้ก็คืออันนี้เอาไว้ห้อยในกรงนะทุกคน ชอบไหมอะซาบิฮาวาย
ไม่ชอบ
นิ่งเลยนี่เหมือนซาบิจะชอบอยู่ซาบิอยากเล่นอยู่อะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นี่ซาบิยกมือขึ้นมาแล้วทุกคนดูสิ ซานต้าให้ชิ้นนี้กับซาบิเลยแล้วกันนะทุกคนเหมือนซาบิจะชอบมากเลยนะเนี้ย กุ้งกิ้ง
ไม่อะบีชอบอันเนี้ยเหล็กตรงเนี้ยเขาขายอันนี้นะบีเขาไม่ได้ขายโซ่
ไม่ใช่ ใช่เขาไม่ได้ขายโซ่นะบิ
บีต้องเล่นอันนี้
<laughs> ซาบิก็จะดูชอบป้ายมากกว่านะทุกคนดูสิ
มากกว่าของเล่นอันนี้
ใช่ดูถ้ายื่นของเล่นให้นี่ยังไม่ปล่อยเลยครับซาบิปล่อยก่อนลูกโอ้โหกัดเป็นรูเลยอะ แหว่งเลยซาบิ อันนี้ไหมอันนี้จ้องกับหน้าแล้วก็ยังไม่เอาเลยทุกคนเอาเนี่ยโซ่กับป้าย นี่ ติดเลย ชิ้นต่อมาแล้วทุกคนนี่มารอแล้วมารอแล้ว รู้แล้วว่าตัวเองจะได้ของขวัญจากซันตาคลอสนี่โอ้โหฮาวายอยากได้ไหมอันเนี้ยนี่มันมีกุ้งกิ้งด้วยนะ มาอึ๊บ อันนี้เป็นของเล่นฝึกพัฒนาการขาให้แข็งแรงเพราะว่ามันจะเป็นโซ่แบบนี้ทุกคนนี่เกี่ยวโกเกี่ยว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 ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ของเล่นชิ้นนี้มีความงงนิดนึงนะทุกคนเกาะก็ไม่ได้ผิวก็ลื่น
แล้วก็แขวนไว้ที่กรงเหรอ
ใช่แขวนไว้ที่กรงแล้วก็แบบว่ามาถึงก็เตะกิ้งเล่นแบบเตะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมั้งเขาก็ไม่รู้ว่าบาม อ่ะฮาวายเล่นไหม
เขาว่ายังงงเลยเล่นยังไงอ่ะ
นั่นสิแต่ว่ามันเป็นสีสันนะดูสินกทุกตัวให้ความสนใจมากเลยอ่ะมันเป็นสีสีไง ตอนนี้ฮาวายก็ยังงงอยู่นะทุกคนว่าเล่นยังไงป๊าป๊าว่ามันน่าจะใช้ปากอะจะงอยจะงอยกัดกัดไปแหละอ่ะลองเล่นดู ฮาวายยังงงอยู่
ผมก็งงอ่ะเล่นยังไงอ่ะอาบีเล่นให้ดูหน่อย
อ๋อเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มันลื่นนะเกาะก็ไม่ได้
ใช่เกาะไม่ได้
ฮานอย ฮานอยลองเล่นให้ดูหน่อย
ฮานอย
เออฮานอยก็ไม่รู้
ฮานอย ไม่มีใครรู้เลย ส่วนชิ้นนี้น่าจะเหมาะกับฮานอยนะทุกคนท็อปรู้เลยว่าฮานอยน่าจะชอบมากเลย
ฮานอยชอบอะไรที่มันเป็นหมุนหมุน
ใช่ นี่เลยซานต้ามอบอันนี้ให้คือมันจะติดข้างกรงแบบนี้ทุกคนแล้วฮานอยจะเป็นคนชอบที่แบบว่าเอาขามาเขี่ยๆอย่างเงี้ย นี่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 เริ่มสนใจแล้วว่าดีนี่เดินมาแล้วเดินแล้ว โอ้อันนี้เหมือนตื่นเต้นอยากเล่นนี่ฮานอยก็มาแล้วมาเร็วฮานอยเล่นเป็นไหมอันเนี้ยอ่ะหมุนเร็ว
นี่ฮานอย
แต่จริงๆถ้าติดข้างกรงนะครับคิดว่าฮานอยปั่นทั้งวัน ของเล่นชิ้นนี้นะทุกคนเราจะต้องติดไว้ในกรงแต่ว่าเราจะต้องติดแบบใต้ๆกรงแบบต่ำๆหน่อยวิธีการเล่นฮานอยก็จะแบบเอาขาเขี่ยๆอย่างเงี้ยบึ้ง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 แบบนี้เลย
ฮาวาย อันนี้ไหม
ซาบีของเล่นซาบีไม่ใช่กระดาษดิอันนี้ อ้าวเล่นกระดาษกันหมดเลย
อันนี้คือสิ่งที่สนุกที่สุด
ดูสิแย่งไปแล้ว จริงๆแล้วยังเหลือของขวัญอีกนะทุกคนแต่ว่าของขวัญเราคิดว่ามันซ้ำๆกันอ่ะเราจะลาไปก่อนด้วยการกล่อมคากินอนนะทุกคนคากิเคิมแล้วไปนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายจ้าเห็นหน้าคากิไหม
อันนี้คือของขวัญคากิเหรอ
ใช่ก็คือการกาวหัวคากิอยู่ไหนทุกคนเห็นไหม
ก็คือการ นี่ไงหัว
บ้าอันนี้ตูดนี่หางนี่ตูดนี่ตูดหัวอยู่นี่ เอเฮ
เปิดออก อิ้วเห็นแต่แขน
โอ้ยโอ้คากิหัวมุดเข็มขัดไปแล้วเนี่ยเข็มขัดซันตาคลอสจะแตกโอ้ยมันพันคอไหมนี่เขาจะไปล็อกคอตัวเองทำไมเนี่ยคากิเอาหัวออกมา ฟินจังเลยโอ้ย ฟินสดๆไปเลยครับท่านผู้ชม